ไทยเปิดบ้านเจอจีนจริงๆนัดนี้เนี่ยอัตราต่อรองเนี่ยไทยเป็นต่อด้วยนะ
ใช่ใช่คือไทยเขาอยู่ในบ้านด้วยแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเก่งกว่าด้วยนะครับแล้วก็
ไทยเป็นต่อด้วย
อืม
เฮกันไปนะครับตอนครึ่งแรกนะครับนำมาก่อนเลย
สารัชอยู่เย็นยิงนำก่อนพี่พศ
นำมาก่อนเลยนะครับแต่ไม่รู้ไปพลาดตรงไหน
พลาดง่ายๆ
นะครับ
อืม
ไทยพลาดง่ายๆผมไปดูพี่จีนนะมันก็เขาก็ไม่ได้เล่นดีกว่าเรานะ
ใช่จีนเขาก็ไม่ได้แบบเป็นนักกีฬาตัวเก่งเรื่องฟุตบอล
ไม่ได้ดีกว่าเราเลยไม่ได้ดี
ครับ
ว่าแต่
กว่าเราเลยแต่ว่าเราอะพลาดง่ายๆลูกก๊อกแก๊กทั้งนั้นอะลูกก๊อกแก๊กลูกหน้าโกไปปั๊มบอลหน้าโกเสีย
อืม น่า อืม
โดนเขายิง
พลาดนิดๆหน่อยๆก็เลยกลายเป็นประตูไป
คาบ้านซะ
ใช
ทำให้ไทย่แพ้ไป 2-1
ใช่เออ
นะครับก็เป็นกำลังใจให้ไม่เป็นไรแมตช์หน้าเอาคืนให้ได้
อืม ไม่เขาบอกว่าตัวจีนเนี่ยไม่ใช่ตัวเต็งตัวเต็งจริงๆคือ
โอ้ย
เกาหลี
เกาหลีใต
เกาห
้
คือ
ลี
ในกลุ่มเราเนี่ยจะมีเกาหลีมีจีนมีไทยแล้วก็มีสิงคโปร์เกาหลีเนี่ยเรายกให้เขาอยู่แล้ว
อืม เกาหลีใต้อืม อ่าแต่เดี๋ยว
ไทยเกาหลีนี่
อ่า
เขาได้อยู่แล้วแต่ว่า
คือโหด
แต่พอเราไปเตะกับจีนเราจะแพ้จีนเนี่ยเราต้องไปเจอกับสิงคโปร์แล้วเราไปที่บ้านเขาด้วยนะไปเตะที่บ้านเขาด้วยนะที่สิงคโปร์เลยนะ ถ้าแพ้คราวนี้ก็คือ
แต่ถ้ากับสิงคโปร์คงไม่แพ้แล้วล่ะผมว่า
ไม่แพ้ไม่ได้
ไม่แพ้แล้ว
อืม
ห้ามแพ้
ไม่แพ้ถ้าแพ้คือจบเลยถ้าเสมอก็ยากละ
ใช่ ก็เป็นกำลังใจให้คอบอล
มันก็ไม่แน่มันก็ไม่แน่
ฮะ ไม่น่าแพ้หรอกกับสิงคโปร์ถ้าแพ้
นี่
เออ
ก็จบ
มีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของโค้ช
อืม
มาโน่ไง
อืม
ว่าไม่เอาแล้วได้ไหมเนี่ยมาดูอ่านคอมเมนต์กันนิดนึงบอกว่า
ไม่เอาใคร
โค้ชไม่เอาโค้ชมาโน่โพกิ้ง
โค้ชนะครับบอกออก
อ๋อ
โค้ช
ไปได้แล้วออกทั้งทีมผู้บริหารยิ่งอยู่ยิ่งแย่
อืม
อืม
เนี่ยมีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกไม่เอาระบบครอบครัวขอ
อืม
อืม
ระบบมืออาชีพ
อืม
นะเพราะว่าฟุตบอลไทยเนี่ยเขาจะเน้นเป็นระบบ family
ครับ
อ่า
นะครับถ้าโค้ชคนนี้อยู่แฟนบอลไทยหมดศรัทธาแน่พอกันทีกับแชมป์อาเซียน
อืม
นะครับ
อืม
คือมาโน่โพกิ้งเนี่ยเขาไปเอาตัวเขาคิดว่าเป็นระบบลูกรักพี่
อืม
ไอตัวที่แบบว่าเล่นดีๆอ่ะพี่พศเขาไม่ได้เอามาติดทีมชาติเขาก็เอาตัวที่บอกว่าบางคนก็เป็นตัวสำรองของสโมสรนั้นมาแล้วก็มาติดทีมชาตินี่ขนาดมาดามแป้งเขาอัดฉีดแต้มละล้านนะ
อืม อืม เหรอ
นี่เขาอัดฉีดแต้มละล้านนะเมื่อวานนะมาดามแป้งเศร้าเลยเมื่อวานนะร้องไห้เลยมั้งมาดามแป้งอ่ะ
อืม อืม
จริงๆผมดูอยู่อ่ะ เขาไม่ให้สัมภาษณ์เลยอ่ะ
ไม่ให้สัมภาษณ์
แต่ว่าผมนั่งอยู่แล้วผมเห็นตอนมาดามแป้งเดินขึ้นรถอ่ะแกก็น่าสงสารนะแกก็น้ำตาปิ่มๆอ่ะ
เพราะตอนช่วงเดือนที่แล้วบอลไทยที่เป็นบอลหญิงแพ้ไป
เขา
10-1 เหมือนกัน
ใช่ไหม
ผมไม
อืม่
รู้เล่นยังไงนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เชียร์คนไทย
อ่ะเขาไปสู้ๆเขาไปเมื่อไหร่
สู้